อันนี้ครูจะเฉลยข้อสอบเนี่ย เก็บคะแนนครั้งที่สามนะครับที่นักเรียนสอบไปแล้วเนี่ยซึ่งทุกคนจะได้สอบคนละหกข้อแต่ข้อสอบที่ครูให้ไปเป็นแนวข้อสอบมีทั้งหมดสิบสองข้อนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลยให้หมดเลยแล้วมันจะมีส่วนหนึ่งนะครับไปอยู่ในข้อสอบ final อ่าเพราะฉะนั้นก็ก็ขั้นต่ำสุดก็ประมาณสี่ข้อเพราะฉะนั้นลองดูแล้วก็เอาไปฝึกทำนะครับคนที่ทำได้แล้วก็ดีไปคนที่แบบว่าเผื่อติดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองดูนะครับว่าเผื่อตัวนี้จะช่วยได้นะครับข้อแรกนะครับคือเป็นกำหนดให้ฟังก์ชัน phi มาจงหาสนามเวกเตอร์ gradient ของฟังก์ชัน f สนามเวกเตอร์ gradient f ของ phi นะครับอ่าเสร็จแล้วก็เขียนกราฟของมันนะครับเพราะเนี่ยเวกเตอร์ gradient นะครับ phi ก็คือ gradient ของเวกเตอร์ phi เนี่ย ก็จะเท่ากับกามันก็คือ fxi บวกกับ fyj บวกกับนะครับ fz แล้วก็ k แต่ซึ่งข้อนี้มันเป็นฟังก์ชันสองตัวแปรอ่ะเพราะฉะนั้นไม่มีตัว z นะครับก็จะเหลือแค่ diff เทียบ x diff เทียบ y สองอย่างเท่านั้นนะครับ อ่ะก็ได้อะไรเอ่ย diff เทียบ x ฟังก์ชันนี้ diff เทียบ x ก็จะได้เป็นอ่า สี่ เอ็กซ์ วาย แล้วก็ i เพราะว่าพจน์หลังนี่ สาม y นี่มันไม่มีตัว i นะครับ ไม่เออไม่มีตัว x ก็เป็นศูนย์ไปเลยแล้วก็ diff เทียบ y พจน์แรก diff y ก็จะได้เป็น สอง x กำลังสอง แล้วก็ diff เทียบ y อีกตัวหนึ่งก็ได้สามแล้วก็เติมตัว j เอาละครับเนี่ยเราได้ฟังก์ชันละทีนี้พอได้ฟังก์ชันนักเรียนก็มาหาค่ามัน อ่าเนี่ยไอตัวนี้คือตัวฟังก์ชัน f นั่นเองนะครับ phi คือตรงนี้นะตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชัน f ของ x y พอเราให้ f กับ phi gradient phi เนี่ยเท่ากัน อ่าที่จุดอะไรบ้าง f ที่จุดหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับ f หนึ่งกับลบหนึ่งแทน x เป็นหนึ่งแทน y เป็นลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็ได้เป็นลบ สี่ ไอ อ่าแทน x เป็นหนึ่งแทน y เป็นลบหนึ่งนะครับอันนี้ x เป็นหนึ่งกำลังสองก็ได้สองลบสามก็จะกลายเป็นลบนะครับ ลบ หนึ่ง j อ่า อืม นะ หรือเท่ากับลบ สี่ ไอ ลบ j นะครับ อีกจุดต่อมาแทนค่าที่จุด f ศูนย์กับหนึ่ง แทน x เป็นศูนย์แทน y เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ ศูนย์ i บวกกับแทน x เป็นศูนย์แทน y เป็นหนึ่งไม่มี y ให้แทนแต่ x เป็นศูนย์ก็จะเป็นตรงนี้อ่ะก็เปลี่ยนเป็นลบไปเลยนะก็จะเหลือลบ สาม j แล้วสุดท้ายนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือที่จุด x ลบหนึ่ง y สอง x แทนค่าด้วยลบหนึ่งนะครับ y เป็นสองอันนี้เป็นลบ แปด i x เป็นลบหนึ่งนะครับลบหนึ่งกำลังสองแล้วก็ตรงนี้ได้สองแล้วก็ลบสามก็จะเป็นลบ j นะครับนะปอนก็ได้ได้สี่ตัวนี้มาทีนี้ถึงขั้นตอนของการวาดรูปนะครับ แค่สองมิตินะ อันนี้ x อันนี้ y อ่ะ กราฟของฟังกราฟของ vector field เนี่ยนะครับ วิธีการวาดก็คือจุดที่เราแทนค่าเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้น f ของหนึ่งลบหนึ่งก็คือหา x เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยจุดนี้คือ x หนึ่ง y ลบหนึ่งแล้วตัวเวกเตอร์ที่เราหาได้คือทิศทางการวิ่งของเวกเตอร์นะครับ ไม่ใช่จุดปลายของมันนะ คือหลายคนที่ใส่มานะสับสนก็คือเอาค่าที่เรียนหาได้จากตัวนี้ไปใส่เป็นจุดปลาย ไม่ใช่จุดปลายนะครับ เป็นทิศทาง เพราะเริ่มให้วิ่งจากหนึ่งลบหนึ่งแล้ววิ่งไปทางซ้ายเนี่ยลบสี่หน่วยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงมาด้านล่างหนึ่งหน่วยก็ลงมาข้างล่างหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นมันจะวิ่งมาตรงนี้ปึ๊บนี่ตัวเวกเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ f ของหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับ ถ้าจะหาจุดปลายของมันคืออะไรครับ นักเรียนต้องเอาของค่านี้รวมกัน มันจะกลายเป็นลบสามนะครับ ลบสามกับลบสองคือตรงตำแหน่งที่เป็นจุดปลายของมัน ไม่ใช่เอาตรงนี้ไปเป็นจุดปลายนะครับ ตรงเนี้ยไอ้ตำแหน่งเวกเตอร์ที่เราหาได้ตรงนี้มันคือเส้นทางการวิ่งนะอ่าจุดต่อมา f ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง x ศูนย์ y หนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้ววิที่ได้ก็คือเวกเตอร์ศูนย์กับลบสามเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ศูนย์กับลบสามก็คือวิ่งลงมาข้างล่างสามหน่วยหนึ่ง สอง สามก็มาอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะนี่คือศูนย์กับหนึ่งนะครับนะและสุดท้าย x หนึ่ง y ลบสอง x ลบหนึ่ง y สอง หนึ่ง สอง แล้วได้ผลลัพธ์เป็นเวกเตอร์ลบแปดกับลบหนึ่งวัดไปครับทางซ้ายเนี่ยลบแปดหน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลงล่างลบหนึ่งก็มาตรงนี้นะครับ เพราะมันก็จะวิ่งไปประมาณเนี้ยทับเข้าไปข้างในนิดนึง อันนี้เป็นจุดลบหนึ่งกับสองนะครับ ซึ่งอันนี้คือเวกเตอร์ของลบหนึ่งกับสอง จุดปลายนะครับ ไม่ใช่ลบแปดลบหนึ่งนะ จุดปลายคือลบเก้ากับหนึ่งนะครับ จุดปลายตัวนี้คือจุดลบเก้ากับหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อหนึ่งจบไปก็เท่านี้ครับ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ที่หาได้ไม่ใช่จุดปลายเป็นทิศทาง อืมข้อที่สองก็ทำลักษณะเดียวกันครับ อ่าอ่าหา gradient phi gradient phi ครูทำเลยนะ diff เทียบ x ได้เป็น diff เทียบ x เนี่ยได้สอง y กำลังสองลบสอง xy เติมตัว i อ่าบวกกับ diff เทียบ y ได้สี่ xy diff เทียบ y ได้ลบ x กำลังสอง j นะครับอ่าแล้วก็แทนค่าครับ f ที่จุดลบหนึ่งกับหนึ่งอ่า x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่ง y หนึ่ง x ลบหนึ่ง y หนึ่ง x ลบหนึ่ง y หนึ่งตรงนี้ได้เป็นอ่า สอง อันนี้เป็นลบสองลบหนึ่ง y หนึ่งอ่ะ i นะครับ บวกกับ สี่ x ลบหนึ่ง y หนึ่ง แล้วก็ลบกับลบหนึ่งกำลังสอง j อ่ะ กลายเป็น สี่ i นะครับ สี่ i อันนี้ลบสี่ลบสี่ลบหนึ่งเป็นลบห้า j นี่คือตัวแรกนะครับ ลบห้า j ที่สองนะครับ ที่จุด x หนึ่ง y ศูนย์ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นก้อนแรกเนี่ยได้ศูนย์ i x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ลบ j อ่า ตรงไหนมี y มันก็จะกลายเป็นศูนย์หมด แล้วก็จุดสุดท้าย f ที่ลบสองกับหนึ่ง x เป็นลบสอง y เป็นหนึ่ง อ่าลบสอง x ลบสอง y เป็นหนึ่งตรงนี้ได้สอง แล้วก็ลบ x ลบสองใช่ไหม x เป็นลบสองอ่ามีเดี๋ยวมีลบสองข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ y เป็นหนึ่งเอาละตรงนี้ปุ๊บ เวกเตอร์ i อ่าบวกกับ สี่ x ลบสอง y เป็นหนึ่ง ลบกับลบสองกำลังสองอันนี้เวกเตอร์ j อ่ะ ลบสองลบสองอ่าอันนี้สองตัวนี้ตั้งนะครับ ลบลบอันนี้เป็นสี่ อันนี้เป็นลบสองใช่ไหม ว่าเป็นหกครับ ได้เป็นหก i เพราะว่าลบลบกลายเป็นบวก ใช่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ x ลบสอง y หนึ่งโอเค สองโอเค ถูกต้องแล้วครับ อ่า อันนี้สี่อันนี้เป็นลบแปด ตรงนี้ได้ลบแปดอันนี้ลบสองลบแปดลบสองเป็นลบสิบ j นะครับ ได้ลบสิบ j อืม อย่างนี้มา เอาละพอได้เสร็จปุ๊บก็ถึงขั้นตอนของการวาดรูปนะครับ ก็เขียนแกนกัน วาดในแกนเดียวกันนะหละบางคนเนี่ยวาดแยกแกนมานะครับ อันละอัน คือจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่ว่า มันเนี่ยตัวอย่างก็มีให้ดู ครูก็ไม่รู้จะว่าไงครูเลยหักไปคนละคะแนนสำหรับคนที่วาดแยกแกนกันไป อ่ะจุดแรก x หนึ่ง y ลบหนึ่ง x x ลบหนึ่ง y หนึ่ง x ลบหนึ่ง y หนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วได้เวกเตอร์ x สี่ y ห้าไปทางนี้สี่หน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ y ลบห้าก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะมันก็วิ่งลงมาทางนี้ปึ๊บนี่นี่ อ่าจุดนี้อันนี้คือ f ของจุด อะไร f หนึ่งลบหนึ่ง เออลบหนึ่งหนึ่ง อืม อันที่สอง f ของจุดหนึ่ง ศูนย์ x หนึ่ง y ศูนย์ x หนึ่ง y ศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ ได้ศูนย์กับลบหนึ่งก็ลงข้างล่างหนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะได้เวกเตอร์นี้มา และอีกอันหนึ่งก็คือ f ของลบสองกับหนึ่ง x เป็นลบสองอยู่ตรงนี้ y เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วได้ x เป็นหก y เป็นลบสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วัน y เป็นลบสิบก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะประมาณนี้นะ นะครับก็นับมา แต่ครู เดี๋ยวนะแป๊บนึง ครูว่าครูคิดเลขผิดอันนี้กำลังสองแปลเดียว ว่าแล้วเชียวมันเลขมันไม่คุ้นเลยอันนี้กำลังสองมันต้องได้สี่ใช่ไหมนี่ลบสี่เพราะตรงนี้เป็นลบสิบสองโอเคต้องนับลงไปอีก อืม เมื่อกี้สิบแล้วสิบเอ็ดสิบสองแถวนี้มันก็จะวิ่งลงมาต่ำลงไปอีกนะก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ก็คืออีกอันตัวหนึ่งอันนี้คือ f ของลบหนึ่ง สองนะครับก็จะได้ตัวนี้มา จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือเหมือนจุดเราแทนค่าเอาจุดไหนแทนค่าจุดนั้นคือจุดเริ่มต้นเวกเตอร์ค่าที่ได้คือทิศทางของเวกเตอร์นะครับแต่จุดปลายเนี่ยอย่างที่นั่นเดี๋ยวจะดูจุดปลายเนี่ย คือไอ้ตัวนี้มันเวกเตอร์หกกับลบสิบสองเพราะจุดปลายของมันเนี่ยมันคือจุดห้ากับ ลบสิบนะครับก็คือเอารวมกันห้ากับลบเอ้ยเดี๋ยว เอ่อมันหนึ่งเนี่ยกูเขียนอันนี้ผิดอีกแล้ว อ่าอันนี้มันคือลบโอ้ยตาย เดี๋ยวนะ อืม อืม มันลบสอง x ลบสอง y หนึ่งนะครับเพราะหนึ่งอันนี้ต้องเป็นลบสิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับนี่คือจุดปลายของมันนะก็ต้องปรับตามแล้วหกอ่าอันนั้นอันนั้นเนี่ยหกอันนี้ลบสองตัวนี้ต้องเป็นสี่อย่างเงี้ยครับเนี่ยนี่คือการหาจุดปลายอ่าในสองข้อแรกผ่านนะครับ อ่า ข้อที่สาม อ่าข้อที่สามจงหาค่าของ line integral แบบ ds นะครับเมื่อ c เป็นเส้นตรงจากจุดหนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ไปยังจุดลบสาม ศูนย์ สองอ่ะดูรูปก่อน เส้นทางการการเดินทางของเราเนี่ยหนึ่ง อ่าสามมิตินะ แต่จริงๆมันเป็นเส้นตรงเส้นเดียว ไม่วาดก็ได้นะอ่ะครูไม่วาดแกนนะไม่วาดรูปนะเขาเนี่ย อ่ะเมื่อเราไม่วาดรูปนะครับเราเดินการได้เลยคือมัน integrate ธรรมดาแล้วเส้นตรงมันมีเส้นเดียวจากจุดนี้ไปจุดนี้ตรงๆไปเลยนะครับเพราะนั่นสร้างสมการเส้นตรง C เริ่มต้นจากมันเป็นจุดหนึ่งลบหนึ่งแล้วก็ศูนย์เนี่ยวิ่งไปที่จุดลบสาม ศูนย์แล้วก็สอง ซึ่งนั่นแปลว่าเราจะได้เวกเตอร์ที่กำกับทิศทางของเวกเตอร์ของเส้นตรงเส้นนี้คือเวกเตอร์ ลบสี่เอาจุดหลังตั้งจุดหน้าลบนะครับลบสี่ หนึ่งแล้วก็สองนะครับเนี่ยเอาลบสามลบเนี่ยเอาคือเอาจุดหลังตั้งลบสามลบหนึ่งได้ลบสี่ ศูนย์ลบได้ลบหนึ่งเป็นหนึ่ง สองลบศูนย์ได้ศูนย์นี่เวกเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมการของเส้นตรงเส้นนี้คือ x เท่ากับหนึ่งจุดเริ่มต้นนะครับเอาจุดนี้เป็นตัวตั้งนะตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นบวกกับเวกเตอร์ก็คืออ่าตรงนี้ต้องเป็นลบนะครับเป็นลบ สี่ที แล้วก็ y เท่ากับลบหนึ่งจุดเริ่มต้นเป็นลบหนึ่งนะครับ นี่ค่า y แล้วก็บวกกับ t แล้วก็ z นะครับ เท่ากับ ศูนย์ บวกกับเวกเตอร์ของมันคือ สองที ซึ่งถ้านักเรียนทำแบบนี้นะครับ ค่าของ t จะเป็น ศูนย์ถึงหนึ่ง ทุกเส้นนะครับ ทีนี้ครับตรงนี้รายละเอียดในส่วนของการหา อะไรอ่ะการในในส่วนของการหา line integral แบบ ds นะครับ ขั้นตอนต่อจากตรงนี้ นะคือ line integral มันมี ds แล้วก็มีแยก dx dy dz นะครับ แยก diff ทีละทีละแกน กับ diff เทียบกับความยาวโค้ง ถ้าเป็น ds นะครับ ตรงนี้นักเรียนต้องหา x prime นะครับ ไม่ใช่หา dx นะ ต้องหา x prime คือ diff ไปเลย แล้วถ้าเขียน x prime ฝั่งนี้ก็คือ diff ไปได้ลบสี่ไม่ต้องมี dt นะครับ dt เราจะไปเติมตรง ds เอง นะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น y prime ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง z prime ก็จะได้เท่ากับ สอง อย่างนี้นะครับนะคือ diff ไปเลย แล้วพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราค่อยมาหาว่า ds เนี่ยมันคืออะไร โดยสูตรของมันก็คือ ds คือ x prime กำลังสองบวก y prime กำลังสองบวก z prime กำลังสองแล้ว dt จะมาโผล่ตรงนี้เองตามสูตรของ ds นะครับ นะอ่ะพอคิดเลขตรงนี้เสร็จเรียบร้อย อันนี้ x prime ได้ลบสี่กำลังสองเป็น สิบหก อันนี้เป็น ยี่สิบ เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นได้ square root ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ dt อันนี้คือ ds นะครับ เมื่อเราหาค่า ds ได้แล้วอ่ะเราก็ไปสู่การหา line integral ของเราก็คือ line integral บนเส้นโค้ง c ของ x ลบ สอง y บวก z กำลังสอง ds เนี่ย มันก็จะโดนเปลี่ยนไปเป็น integrate ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่ง ตามค่า t x ก็เอาตามสมการนั้นมา ก็จะมี หนึ่งลบ สี่ที นะครับ บวกลบ สอง y เอาสองคูณลบเป็น ลบสองคูณกับ y ก็คือลบหนึ่งบวก t แล้วก็ บวกกับ z กำลังสอง z ก็คือ อ่า สองที แล้วก็กำลังสองทั้งหมดนี้คูณ ds เปลี่ยนเป็น dt นะครับ ก็ได้เป็น root ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ dt นะ ที่เหลือก็เข้าสู่การ integrate นะครับ ตาม cal หนึ่งธรรมดาก็เป็น integrate นะครับศูนย์ถึงหนึ่งของ root ยี่สิบเอ็ด ข้างในเหลืออะไรบ้าง อ่ะ ก็จะมี หนึ่ง ลบ สี่ที ลบเป็นบวก สอง อันนี้ อันนี้ลบหนึ่งนะ อันนี้เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบ สองที อ่า นี่ก็บวกกับ สี่ที กำลังสอง แล้วก็ dt อ่ะ รวบรวมอีกทีหนึ่งเอา root ยี่สิบเอ็ด ออกมา integrate ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ อ่ะ ได้ สี่ที กำลังสอง ลบ หกที แล้วก็บวก สาม dt integrate ได้ครับ root ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ integrate อันนี้ได้เป็น สี่ t กำลังสามส่วนสาม ลบด้วย สาม t กำลังสองบวกกับ สาม t ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง อ่าก็เลยได้ตรงนี้เป็น อ่า root ยี่สิบเอ็ด ข้างในครับแทนค่า ได้ สี่ ส่วน สาม ลบด้วย สาม บวกด้วย สาม ตรงนี้ตัด อ่ะสุดท้ายนะครับคำตอบของเราข้อนี้ก็จะได้เป็น สี่ root ยี่สิบเอ็ด ส่วน สาม นะอ่านะครับนี่คือค่าของการหา line integral นะครับ กระบวนการสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ ในตรงเนี้ย ส่วนนี้คือสำคัญสุดละนะครับ ขั้นตอนในการหาค่า c กับหาตัวเนี้ย นี่ตรงนี้ นะ อย่าให้พลาด อ่ะไปดูข้อต่อไป ข้อถัดไปก็คือหัวข้อเดิมนะครับ เพราะครูทำมาเป็นคู่ๆกันอยู่แล้วนะครับอ่ะส่วนข้อนี้เนี่ย ข้อนี้มันง่ายตรงที่ว่าโจทย์ให้สมการอันนี้มาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเส้นโค้ง C ของเรายกสมการมันมาใหม่ มันมี x เท่ากับ สอง cos t y เท่ากับ สอง sin t z เท่ากับ t โดยที่ค่า t มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม นะครับ อ่ะ ds นะ ถ้า ds เมื่อไหร่เป็น x prime นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น สอง diff cos ได้ลบ sin ลบ สอง sin t แล้วก็ y prime เท่ากับ สอง cos t z prime เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งทำให้ ds นะครับ ก็คือ square root ของ สี่ sin กำลังสอง เอา x prime y prime z prime ไปกำลังสองนะ t บวกกับ สี่ cos กำลังสอง t แล้วก็บวกกับ หนึ่ง dt อันนี้ สอง ตัวนี้เจอกันได้ สี่ ไปบวกกับอีก หนึ่ง เป็น ห้า ก็เลยได้เป็น root ห้า dt อันนี้คือค่าของ ds ดังนั้น line integral บนเส้นโค้ง C นะครับของ e กำลังลบ z หารด้วย x กำลังสองบวก y กำลังสอง ds เนี่ย ก็เลยเปลี่ยนไปเป็น integrate ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม ของ e กำลัง z คืออะไร z คือ t ลบ t ข้างล่างคือ สี่ cos กำลังสองนะครับ x t บวก สี่ sin กำลังสอง t แล้วก็คูณกับตรงนี้คืออะไร root ห้า dt นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็น integrate ศูนย์ถึงสามของ e กำลังลบ t ข้างตรงนี้คือ root ห้า ข้างล่างเหลือ สี่ dt เดี๋ยวนะไม่ใช่ลบสี่นะครับ ลบ t ตรงนี้ลบ t ผลก็ integrate ได้เลยก็เป็น root ห้าส่วนสี่ e กำลังลบ t หารด้วยลบหนึ่งเอาลงไปหารนะ integrate เอาสัมประสิทธิ์ของตัวแปรข้างบนไปลงไปหาร ถ้า diff เอาลงไปคูณ นะครับ ได้อันนี้มาศูนย์ถึงสามแล้วก็แทนค่าครับ ก็เป็นลบ root ห้าส่วนสี่ดึงออกมาเป็น e กำลังลบสามลบด้วย e กำลังศูนย์ นะครับ ซึ่งนั่นแปลว่าเราได้ตรงนี้ออกมาเป็น อันนี้ได้หนึ่งนะ ก็จะได้คำตอบเป็นตัวนี้ครับ ก็เอาลบคูณเข้าไปข้างในแล้วกันเป็น root ห้าข้างในเป็นหนึ่งลบกับ e กำลังลบสาม แล้วก็ส่วนด้วยสี่คือคำตอบนะครับ เพราะเนี่ยตัวสำคัญเหมือนเดิมนะ อย่างที่เตือนเมื่อกี้นะครับ อยู่ที่การหาอยู่ตรงเส้นโค้ง C เนี่ย line integral สำคัญคือเส้นโค้ง C นะครับ ข้อถัดไปข้อ ห้า จงหางานที่เกิดจากแรง F นะครับ ซึ่งทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามเส้นโค้งนี้อ่ะนะครับ ข้อนี้ให้หางาน งาน นะครับ work เนี่ยคืออะไร คือ line integral บนเส้นโค้ง C ของ f dr นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเปลี่ยนไปเป็น line integral บน C ของ p dx บวก q dy นะครับ p dx บวก q dy เพราะฉะนั้นตัว p คือใคร ตัว x คือใครนะครับอ่ะตัวมันก็จะได้เอามาเป็นอ่าเท่ากับ line integral บน c ของ p คือใคร p ก็คือ pq เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ นี่ p กับ q นะ p กับ q อยู่ที่ฟังก์ชัน f ก็เลยกลายเป็น y กำลังสาม dx แล้วก็บวกกับ q ก็คือ x กำลัง สองวาย นะครับ dy อ่าทีนี้ขาดตัว c เดี๋ยวค่อยมาเติมนะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูไปตามหาเส้นโค้ง c มาก่อน แล้ว c เอามาจากไหน เส้นโค้ง c มาจากเส้นจากตรงนี้ครับ เส้นโค้ง c เนี่ยก็คือเราจะมี x เนี่ยเท่ากับ e กำลังลบ สองที y เท่ากับ e กำลัง t ข้อนี้โจทย์ให้ขอบเขตมาแล้วนะครับว่า t เป็นตั้งแต่ศูนย์ถึง log สองเดี๋ยวเขาไปใช้ได้เลย อ่าทีนี้นักเรียนครับ ข้อนี้เนี่ยต่างจาก สอง ข้อที่แล้ว สอง ข้อที่แล้วเนี่ยเป็น line integral แบบ ds มันจะหา x prime กับ y prime แต่ข้อนี้เป็นการหา integral แบบ dx กับ dy นั่นแปลว่านักเรียนต้องแทนค่า dx และ dy ดังนั้นตรงนี้ไม่ใช่หา x prime นะครับ หา dx เพราะถ้าหา dx เนี่ย diff ฝั่งนี้ได้ลบสอง e กำลังลบ สองที ต้องมี dt ติดอยู่ด้วย ข้อแตกต่างกันนะ ถ้า ds เนี่ย x prime y prime มันจะ diff ขาดจากตัว t แต่ถ้ามี dx กับ dy ต้องมี dt ติดอยู่นะครับอ่ะแล้วก็ dy ก็จะกลายเป็น e กำลัง t แล้วก็ dt นะครับ ตรงนี้เอาตรงเนี้ยไปเติมในนี้ อ่ะอย่างนี้ครับ นี่คือขั้นตอนมันก็จะกลายเป็น integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึง log สอง ค่าของ t y ก็คือ e กำลัง t แล้วยกกำลังสาม dx คือลบสอง e กำลังลบ สองที dt บวกกับ x กำลังสองก็คือ e กำลังลบ สอง t ทั้งหมดกำลังสอง คูณกับ y คือ e กำลัง t แล้วคูณกับ dy ก็คือ e กำลัง t dt นะครับ ทีก็เคลียร์ครับ อินทิเกรตศูนย์ถึง log สอง อันนี้ก็จะได้เป็นลบสองอันนี้ได้ e กำลังสามอันนี้เป็น e กำลัง t d นะครับ แล้วก้อนนี้ล่ะอันนี้กำลังนี้กำลังลบ สอง t เป็นลบสี่ ลบสี่บวก t เหลือลบสามบวกอีก t เหลือลบสองก็จะกลายเป็น e กำลังลบ สอง t นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ dt อ่าออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ได้อันนี้ออกมาเป็นอินทิเกรตเลยนะอินทิเกรตนี้ก็ได้ลบสอง e กำลัง t เท่าเดิม นะครับได้ลบสอง e กำลัง t แล้วก็ตรงนี้นะครับบวกกับ e กำลังลบ สอง t หารด้วยลบสอง ตั้งแต่ศูนย์ถึง log สองนะครับทีนี้ก็จุดขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแทนค่าก็จะได้เป็นลบสอง e กำลัง log สองบวกกับ e กำลังลบสอง log สองส่วนด้วยลบสองนะ ได้เท่าไหร่ อันนี้อย่าลืมนะครับ e กำลัง log a เท่ากับ a นะครับคือ log ถ้า e กับ log เจอกันเนี่ยมันจะหายกันพอดี อันนี้ก็เลยได้เป็นลบสองก้อนแรกนะครับข้างในเหลือสอง อันนี้บวกกับอันนี้ครับตรงนี้นักเรียนต้องเอาเลขสองนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงครูดึง ดึงอันนี้ออกไปคือบางคนอาจจะไม่ ลืมแล้วมันเรียนมานานอย่างเงี้ยอ่ะเฉพาะก้อนนี้นะตัวนี้มันก็คือ e กำลังอ่า log ของสองกำลังลบสองก็เลยเป็น e กำลังของ log หนึ่งส่วนสี่นะครับมันก็เลยเหลือแค่หนึ่งส่วนสี่ อ่ะก็เป็นบวกด้วยหนึ่งส่วนสี่แล้วก็หารด้วยลบสองอีกทีหนึ่ง เฉพาะตรงนี้อ่ะ ก็เลยได้ออกมาเป็นลบสี่แล้วก็ลบ หนึ่งส่วนแปดนะครับ อ่ะก็ได้ออกมาแปด สี่ สาม สองถูกไหมเนี่ย ตึ๊ดๆๆโอเคลบอันนี้ได้ลบนะครับ อ่ะ ก็แปด สี่ สาม สองเป็นสามสาม แล้วก็ลบสามสิบสามส่วนแปดนะครับ
อ่าเป็นลบสามสิบสามส่วนแปดนะครับ เลขแปลกๆนะครูเขาไม่เคยขุดลองไปเช็คดูแล้วกันไม่รู้ผิดตรงไหนบ้าง อ่ะ ข้อถัดไปข้อหกครับ อ่าให้หางานคือข้อสอบครูมันเป็นคู่ๆกันนะครับหลักการเดิมเส้นโค้ง y เท่ากับ log x นะครับ จากจุดนี้ไปจุดนี้เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญนะครับพวกนี้มันอยู่ที่ค่า c อ่ะเส้นโค้ง C เนี่ยนะครับสมการ y เท่ากับ log x นักเรียนจะให้ใครเป็นใครอ่ะข้อนี้ไม่ยากครับให้ x เท่ากับ t นะครับแล้วก็ให้ y เนี่ยก็จะกลายเป็น log มัน log x ก็เป็น log t แล้วค่า t อ่ะ ทีเนี้ยครับตัวค่าค่า t เนี่ยครับคือมันวิ่งจากจุดหนึ่ง ศูนย์ไปยังอ่า e นี่แล้วเราให้ค่า x เป็นตัว t เพราะฉะนั้นค่า t เนี่ยก็จะตามค่า x ครับ x มันวิ่งจากหนึ่งไปจบที่ e อันนี้ก็เหมือนกันก็จะได้เป็น t ตั้งแต่หนึ่งถึง e นะครับก็จะได้ค่าตัวนี้มา แล้วก็หา dx ย้ำนะว่าถ้าหาเนี่ยไอตัวนี้ค่า c ของอันเนี้ยคือหา dx นะครับ เพราะว่าเราเป็น line integral แบบ dx dy ก็คือต้องหา dx กับ dy เพราะมันจะติด dt ไว้ด้วย แล้วก็ dy อ่ะ diff log ได้หนึ่งส่วน t แล้วตามเข้าไป diff ก็ได้ dt นะครับ ได้ตัวนี้มา เอาละทีนี้เข้าไปเตรียมตัวนี้เอาไว้ แล้วเริ่มเข้าไปสู่งานเท่ากับ line integral บน c ของ f dot dr นะครับ ซึ่งมันก็จะได้ออกมาเป็น line integral บน c ของ p dx บวกกับ q dy ได้ integrate บน c อ่ะ p คือใครครับ p คือ y dx แล้วก็บวกกับ q ก็คือ x dy ตัวนี้เองนะครับ อ่ะปึ๊บนะ แทนค่านะครับ แทนค่า y เราหา y y มันก็คือ integrate ตั้ง integrate ตั้งแต่หนึ่งถึง e นะครับของ y คือ y คือ log x ไอ้ log t แล้วก็ dx ก็คือ dt อ่าบวกกับ x x คืออะไร x คือ t แล้ว dy dy คือหนึ่งส่วน t แล้วก็ dt นะครับกลายเป็น integrate ตั้งแต่หนึ่งถึง e นะครับคือของ log t บวกกับหนึ่ง แล้วก็ dt ตรงนี้ตัดนะเลยเหลือหนึ่งนะครับใน integrate ได้เลยอ่าก็กลายเป็น integrate log อ่าประเด็นก็คือได้อะไร integrate log อ่ะฟังก์ชัน log ใน integrate มันต้องใช้ by part นะ แต่ว่าจริงๆนะครูเคยเขียนสูตรให้หมดแล้วนะครับ ลองท่องเอาเลยก็ได้ ครูไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับอ่ะวิธีการ integrate log นะครับ ก็จะเป็น diff กับ integrate ตัวที่เอาไว้ diff ต้องเป็น log นะครับ เพราะ log มัน integrate ไม่ได้ log t ตัว integrate คือหนึ่ง diff log ได้อะไร diff log นะครับ ได้หนึ่งส่วน t integrate หนึ่งได้ t รอบเดียวพอนะ คูณลงนะครับคูณตรงอันนี้บวกอันนี้ลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายไปเป็น integrate ได้แล้วได้ t log t แล้วก็ลบกับ integrate หนึ่งส่วน t คูณ t dt ก็เลยกลายไปเป็น t log t ลบ อันนี้ตัดกันเลย integrate หนึ่งก็จะได้ t บวก c นี่คือ integrate นะครับ นี่คือค่าของ integrate log t ท่องเอาเลยจำเลยก็ได้ครับ เราเอามาเติมอย่างเดียวพออ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับได้เป็น t log t ลบด้วย t บวกด้วย t บวก t ตัวนี้คือบวกตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้มานะตั้งแต่หนึ่งถึง e ก็ตัวนี้ตัด อ่าเพราะฉะนั้นเหลืออะไรเอ่ยแทนค่านะครับ ก็จะได้เป็น e log e แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง log หนึ่งอ่าก็จะได้ log e เนี่ย e log e ได้ หนึ่ง ก็เป็น e ให้คำตอบ ตรงนี้ได้ ศูนย์ นะครับอ่าก็จะนี่นะครับหกข้อแรก เดี๋ยวคลิปต่อไปครูเฉลยอีกหกข้อให้นะครับ ก็ตามนี้นะนี่คือการหา line integral นะครับ ตรงนี้นะ คือย้ำอีกทีนะครับ เวลาเล่นหาเนี่ยไอ้ตรงหา dx เนี่ย ตรงนี้ครับ ดูให้ดีว่า line integral มันเป็นแบบ ds หรือแบบ dx dy ข้อแตกต่างมันรายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องโดนหักคะแนนอีก